สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้จะมาสอนการรับเงินฟรีจาก Z.com เข้า True Money Wallet นะคะ ใครที่อยากได้เงินฟรีๆแบบนี้ หรือใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์แบบนี้ก็ สามารถดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ Z.com มันจะเป็นแบบนี้ การสมัครของเขาไม่ยากค่ะ Z.com นุชเคยเอามารีวิวประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ มันได้จริงแล้วก็มันยังจ่ายอยู่ก็มาแนะนำสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีนะคะ ในการสมัครของเขาก็ให้เราเลื่อนหาคำว่าสมัครสมาชิก เสร็จแล้วก็ใส่ข้อมูลตามนี้ นี่นะคะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลย อันนี้คือการสมัครของเขา ส่วนการเข้าระบบก็คือเข้าระบบด้วยอีเมลที่เราได้ทำการกดสมัครไว้แล้วก็ รหัสผ่าน ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของ Z.com นี่ค่ะ ถ้ามีแบบสอบถามมันจะประมาณนี้ ก็วันก่อนนู้นไม่แลกของรางวัลไป แล้วก็ตอนนี้ของรางวัลเข้าแล้ว เดี๋ยวจะสอนการรับเงินให้ ส่วนการแลกของรางวัล ใน ไม่ได้ทำคลิปสอนการแลกให้ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้สอนการรับเงินฟรีไปก่อนแล้ว เดี๋ยวขอสะสมยอดอีกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสอนการแลกของรางวัลให้นะคะสำหรับการแลกของรางวัลของ Z.com วันนี้เราไปรับเงินฟรีก่อนละกันนะ ในการรับเงินฟรีให้เรามาตรงนี้ ที่เขาเขียนว่า My Page เนี่ยค่ะ พอเรากดเข้าไปเสร็จ เลื่อนมาด้านล่าง เนี่ยค่ะ ประวัติการแลกของรางวัล ให้เราเลื่อนมาขวาสุด ครั้งก่อนนู้นเนี่ยมีการแลกเข้า True Money Wallet ไปแล้วของรางวัลเขาตีกลับมา คือสาเหตุที่เขาตีกลับมาเพราะว่า ของรางวัลน่าจะหมด True Money Wallet 50 น่าจะหมดนุชก็เลยทำแบบสอบถามไปเรื่อยๆ สะสมยอดไปให้ได้ ได้เงินอยู่ที่ 750 บาท ขออภัย 150 บาทนุชก็เลยกดแลก พอแลกเสร็จของรางวัลเข้าวันศุกร์ก็ได้รับเงินจริง ก็เดี๋ยวไปเติมนะคะ ในการเติมก็คือตรงนี้นะ เห็นไหมที่เขาเขียนว่ารหัส เนี่ยค่ะ รหัสเราตรงนี้เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วกดคัดลอก พอเรากดคัดลอกเสร็จเราก็เข้าไปที่แอป True Money Wallet ของเราเพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรากดตรงนี้ที่เขียนว่าเติมเงิน เสร็จแล้วเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าดูทั้งหมด หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ ที่เขียนว่าบัตรเงินสด True Money หลังจากนั้นให้เรามากดคัดลอก กดวางคอไป ให้เราเอารหัสที่เรากดคัดลอกไว้เมื่อกี้ค่ะมาวาง เสร็จแล้วกดที่คำว่าถัดไป หลังจากนั้นกดที่ยืนยัน พอเรากดที่ยืนยันเสร็จเขาจะขึ้นว่าเติมเงินสำเร็จ True Money 112 บาท 50 สตางค์ การเติมเงินผ่าน True Money Wallet แบบนี้จะเสียค่าธรรมเนียมในการเติมอยู่ที่ 25% นะคะ เดี๋ยวมาดูรายการของเราตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ บัตรเงินสด True Money 150 บาท ก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเราเติมผ่านบัตรอ่ะ มันจะเสียค่าธรรมเนียมในการเติมอยู่ที่ 25% ถามว่าค่าธรรมเนียมแพงไหม พี่ก็มองว่ามันแพงนะ แต่ว่ามันเป็นเงินฟรี มันเป็นเงินฟรีที่สามารถรับได้ แต่ถ้ามันมีแบบไม่เสียค่าธรรมเนียมก็จะดีกว่านี้มาก ก็ตอนนี้มันยังไม่มีแบบที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมก็ลองได้นะคะ ลองทำไปก่อนได้ หรือถ้าเราอยากจะได้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ของรางวัลของเขาค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวให้ดูรางวัลก่อนอ่ะ อันนี้คือของรางวัลของเขา ของรางวัลของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ นี่นะ ก็ถ้าไม่อยากได้ True Money แอบเสียค่าธรรมเนียมก็เก็บยอดให้ได้ตามนี้แล้วก็ทำการกดแลกก็ได้ ของรางวัลมีเยอะเลือกเอาที่เราชอบที่สุดละกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการสอนการรับเงินฟรีจาก Z.com เข้า True Money Wallet ส่วนใครที่แลกไปแล้วและยอดตีกลับมาไม่ต้องตกใจนะคะ มันอาจจะเป็นของรางวัลเขาหมดก็ได้ ยังไงก็ทำยอดอีกนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยกดถอนนะคะ ส่วนการถอนเงินก็เดี๋ยวขอสะสมยอดอีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสอนถอนเงินให้นะคะสำหรับ Z.com ตัวนี้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ